ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราได้สั่งนะครับของนะครับผม ก็เป็นมิชลินนะครับกับ ผ้าสีนะครับผม ก็มาใส่เจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ นี่เลย ก็เป็นสิบเอ็ดนิ้วนะครับผม สองตัว ผ้าเจ็ดสีอีกเดินดิ ก็เป็นจั่งสี่วะ ก็ตัวนี้ผืนละสามสิบบาทนะครับผม โคตรแพง ตัวนี้ผืนละสามสิบนะครับ นี่ตัวละร้อยยี่ ตัวนี้ร้อยยี่สิบนะครับผม เป็น รวมส่งครับเป็นสามร้อย ยี่สิบนะครับผม เออสามร้อยสามสิบ ค่าส่งสามสิบบาท
Bersama saya
ก็ใส่แล้วนะครับผมมิชลินนะครับกับผ้าสีนะครับผม ก็แต่งตามงบนะครับ ก็ตัวนี้เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับผมก็เป็นรถผมเองนะครับ
Just like, just like.